โอ้โห แน่น ดูค่ะ แน่นแล้วก็สวยด้วย นี่ค่ะ มาดูเห็ดผึ้งหวานกลุ่มนี้ค่ะ นู่นอีกสองดอกค่ะ ข้างในนู่น เนี่ยค่ะ นี่จ้ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาสองดอกนี้ค่ะ จะให้เพื่อนๆได้ดูเห็ดผึ้งแม่มดหรืออินดิโก้ค่ะ นี่เวลาเขาเกิดเขาก็จะเกิดอย่างเงี้ย นู่น เป็นครอบครัว แล้วก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ แบบน่ากินมาก บักเป้งเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ป้าญ่าจะพาไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน โอ้ ไม่ใช่ อันนี้เป็นอินดิโก้ค่ะ ทุกคนขอโทษด้วย อันนี้เป็นอินดิโก้หรือว่าเห็ดผึ้งแม่มดนั่นเองค่ะ ได้ถอนเขาแล้วก็ต้องเอาเขาไปด้วยอ่ะเพื่อนๆ ค่ะ นู่น นี่พอเราออกมาแล้วปุ๊บ เชื้อเขาจะอยู่ข้างล่างนี้ กลบเขานิดนึงก็ดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อคงความอุณหภูมิให้เขาปีหน้าเกิดมาให้เราได้เก็บอีกเนาะ แล้วดูนั่นฝรั่งตัด จุ่มนั้นคือฝรั่งตัด เหลือขาโคนขาเอาไว้ ดู นี่เห็นไหม เขาตัดไปเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆ นี่ ลูกเขา แต่คุณดูค่ะ สุดยอด รอยฝรั่งตัดอีกแล้วจ้ะ เห็นรอยเขาตัดนี่เห็นไหมทุกคนเขาตัดออกไปเหลือแต่ขา บุ้ย แจ็คพอตแตก ป๊าดทิโท โพสโพ หนึ่งห้าดอกทุกคน โอ้ งาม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  เดี๋ยว อันนี้อีกสองทุกคนนี้อีกสองเดี๋ยวตั้งไว้ด้วยกันนะทุกคนนะ ให้รู้ว่าป้าย่าตั้งสองดอกนี้ไว้นะ เออ เดี๋ยวนะ ไม่เนียนไม่เนียน เดี๋ยว นู่น เดี๋ยวนะ นี่ เอามาอยู่ด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวนะ แล้วข้างในนู่นมันจะมีดอกหนึ่งสวยมาก ป้าย่าคงต้องมุดเข้าไปนะทุกคน ถ่ายเพื่อนๆได้ดู นี่พ่อแม่เขาอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกเขา นั่นจ้ะ เดี๋ยวเราเอาลูกเขาเนาะ เดี๋ยวป้าย่าจะมุดแล้วนะ ได้แล้วจ้า นี่ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ จริงๆแล้วเห็ดผึ้งแม่มดหรือว่า Indigo Orchid นะคะ จะมีราคาแพงกว่าเห็ดผึ้งหวานอีกนะ ในแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน โอ้โหแน่น ดูค่ะ แน่นแล้วก็สวยด้วย นี่ค่ะ อื้อหือ ความอ่อน นี่จ้ะ สองดอกค่ะ เอ้ย สามค่ะ เดี๋ยวเราไปเอากัน เราจะได้ออกไปตัดขาทีเดียวค่ะ โอ้ สนุกมันค่ะ มันพะยะค่ะก็ได้ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบไม้ นี่ แล้วดอกดูไซส์เขาค่ะเพื่อนๆ ดูไซส์ เพื่อนๆ ดูไซส์ แล้วก็ไหนล่ะ ตะกี้ อย่าเหยียบนะธัญญา นี่ค่ะ นี่ ทุกคนจะได้เห็นถนัดเนาะ นี่จ้ะ หัวดำปิ๊ดปี๋ เดี๋ยวนะ ป้าญ่าเห็นอีกอยู่นะ โอ้ โน่นโน่นโน่น นี่จ้ะ คือเวลาหาเห็ดให้ใจเย็นๆ นะเพื่อนๆ ให้นั่งมองเขาค่ะ ถ้าไม่นั่งเราก็มองไม่เห็นเด้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปตัดขากัน เต็มมือแล้ว ไปจ้ะ ไปหาตะกร้าเรา ตัดขากันเบย ตัดขากันเลยจ้ะ นู่นอีกไข่หนึ่งทุกคน นู่น มาตัดขากันเลย ตัน ขาตันดีมาก โอ้โห จะสวยไปไหน วันนี้ป้าญ่ามาคนเดียวจ้า แต่ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ตรงที่กวางเขากัด บางทีก็เป็นกระต่ายป่า ที่นี่เขาเรียกหา มันจะหูยาวยาวแล้วตัวใหญ่กว่ากระต่าย เขาเรียกหา ป้าญ่าไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร ก็เรียกกระต่ายป่าเนาะ เสียงนกร้องค่ะ เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติอะค่ะ มันได้ดี รีแลกซ์ดีนะเพื่อนๆ อยู่กับธรรมชาติ ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วก็เราก็รีแลกซ์ของเราไปด้วย สูดโอโซน แถวสแกนดิเนเวียเนี่ยอากาศมันบริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีมลพิษหรอกค่ะ ยิ่งเราอยู่ต่างจังหวัดยิ่งดีใหญ่เลย ฤดูเห็ดก็มีเห็ดให้เก็บค่ะ ฤดูผักป่าก็มีผักป่าขึ้นมามากมายก่ายกองค่ะเพื่อน ถ้าใครรู้จักเก็บรู้จักกินแล้วศึกษานะ คุณก็จะรู้ว่า โอ้ ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเนี่ย มันช่างสุดยอดจริงๆ ประมาณนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะ เราก็ระวัง เราก็ต้องดูแลธรรมชาติให้เขาด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเก็บเห็ดก็สักแต่เก็บ เก็บผักป่าหรือผักป่ามันก็เป็นวัชพืชนั่นแหละค่ะ ก็สักแต่เก็บมันก็ไม่ใช่นะ มันก็ต้องดูแลธรรมชาติให้เขาด้วย บางคนไปเก็บเห็ดนะ คือจะถ่ายให้เห็นขาเห็ดให้ชัดเจน ให้คุณผู้ชมได้ดูขาเห็ดนู่นนี่นั่น แต่ไปแบบว่าไปเอาหญ้าเอามอสออก แล้วก็ไม่กลบคืนนะคะทุกคน ซึ่งอันนั้นยังไม่ได้ไอ้นั่นเลย ยังอยู่ในมืออยู่เลย นี่จ้ะ นี่ เราจะเอาไข่เดียวคือไข่นี้มันเอาได้ แต่ โอ้โห แข็ง นี่จ้ะ เจอแต่เห็ดไซส์น่ารักน่ารักวันนี้ เวลาเขาเกิดเขาก็จะเกิดเป็นครอบครัวเนาะ เขาก็ไม่ได้มีดอกเดียว เห็นฝรั่งเก็บเห็ดแล้วเสียดาย เสียดายขาเห็ด แต่เราก็ไม่เอาไปหรอกค่ะ เราเก็บเอาของเราเอง แฟมิลี่เธอไปไหน โอ้ย ขออภัยนะทุกคน มองไม่เห็นตาก็มัวแต่มองหาเห็ด พอนั่งลงแล้ว สติค่ะ สติ น่ารัก นี่ เฮ้ย ดูฝรั่ง โอ้ย ทุกคน อ๋อ เราไม่เอาเห็ดนี้จ้ะ กินได้ เมื่อตะกี้ที่ลืมเห็ดเอาไว้อะค่ะ ก็เลยกลับไปเอา อ๋อ เขามีแมลง ติดเหลืองอีกต่างหาก ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยอยู่ค่ะ โอ๊ย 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 จะหล่นมือทำไม น่ารัก ขายังแข็งอยู่เลย แต่ป้าย่าไม่เอา ป้าย่าจะเอาลูกเขา คือตัวนี้ค่ะ โอ้ หัวหลุด แล้วก็จะมาเอาตัวนี้ค่ะ โอ้ เหยียบเห็ดดังปุ๊เลย ขออภัยนะเห็ด ดอกนี้ทุกคน สองดอกนี้เราไม่เห็น โอ้ อันนี้มันไอ้นั่นแล้วจ้ะ เราจะไปเอาดอกนู้นจ้ะเพื่อนๆ สองดอกด้วย สามดอกจ้ะ สี่ดอกจ้ะ เดี๋ยวเก็บให้ดู เอาดอกนี้ก่อน อ่ะ แล้วเอี้ยวกล้องมาทางนี้ นี่ นี่ค่ะ คือมันต้องมุดน่ะ เนี่ย ไซส์เดียวกัน แล้วก็จะมีอีกสองดอกตรงนี้ มีหนึ่งไข่กับอีกสองดอก จังว่าเปิดผ้าม่านกั้ง ออกมานั่งซกมก นี่ค่ะทุกคน นี่จ้ะ สี่ดอกค่ะ ไป โอ้ย สามดอก อันนี้เป็นฝาแฝดใช่ไหม นี่จ้ะ อันนี้ไข่นี้เอาได้ แต่ไข่นี้ยังเล็กเกินไป แล้วก็มีอีกไข่หนึ่งตรงนี้จ้ะ นี่ ตะกี้ป้าย่าเก็บมาแล้วไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดู แน่นนะ เขาแน่น นี่ค่ะ ตุกตุก สวยมาก โอ้ มีลูกเขาขึ้นมาด้วย ขอโทษขออภัยนะทุกคน ถอนขึ้นมาเราก็ไม่รู้ไงว่าเขามีลูก เมื่อมือเราไปแตะแล้วเขาก็จะฝ่อแล้ว นี่จ้ะ แสงแดดสาดส่องวันนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เอาป้าญ่าไปลืมมีดไว้ไหนล่ะทุกคน เดี๋ยวกลับไปหามีดก่อนนะ เดี๋ยวจ้ะ ทุกคน แต่เดี๋ยวเราตัดอันนี้ก่อน เราตัดสามดอกนี้ก่อนก็แล้วกัน เหยียบแต่เห็ดดังปู๊ป๊ะปู๊ป๊ะ อุ้ย ดอกแข็ง อ่อนมาก ติดเหลืองนิดนึง แต่เดี๋ยวเราตัดออกค่ะ นี่ เอาออกเลย สวย อ่อนมาก ดอกเล็กเราไม่ต้องเอาหรอกค่ะ เอาไว้นี่แหละ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง อุ๊ย สาม ดู แล้วก็นี่ สามดอก คือบางทีเราก็เดินเหยียบเห็ดอะ ขึ้นมาเยอะเกิน ขอโทษเห็ดเลยอะ อุ๊ย ทุกคน นี่ป้าย่าเห็นผู้ลูกขึ้นมา เขี่ยดู เอา เอา สองดอก อันนี้มันเล็ก ตัดขาจ้ะ ตอนนี้แบ่งส่วนหนึ่งใส่ในกระเป๋าเป้ เพราะว่ามันหิ้วหนักแล้ว นี่ขนาดบอกว่าไม่เอาเยอะนะนี่ เห็นเห็ดก็อดเก็บไม่ได้ทุกคน มันเพลินอะ อยู่ในป่ามันเงียบ มีความสุขดี ถ้าป่าไหนที่เขาติดป้ายว่าล่าสัตว์ห้ามเข้านะทุกคน อันตราย เดี๋ยวเวลาเข้าป่า ทำไมถึงให้ใส่สีสดใส เพราะว่าเขาจะได้เห็นได้ง่ายว่า เออ อันนี้คนนะ ไม่ใช่กวาง ถ้าเขายิงสัตว์นะ ออกมาให้ห่างเลย ไปหาป่าอื่นเลย นี่จ้ะ สี่ดอกของเรา น่ารัก ดูสองดอกนี้ค่ะ นี่ ตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึง โบเลย นี่อีหยัง <laughs> เห็นจริงด้วย มันพุลูขึ้นมานะ ปิดรูไว้ ปิดเพื่อรักษาอุณหภูมิเขา เชื้อข้างล่างเขาอะค่ะ ก็จะได้ไม่แบบว่าไม่แห้ง ปีหน้าเขาจะได้ขึ้นมาให้เราอีกเนาะ ตรงที่เดิมๆ ที่เขาเคยออกอะนะ อ่อนมาก แกงนะ หวานจ้วยนะ แกงใส่ฟักทองนะเพื่อนๆ ใส่ ถ้าใครมีใบผักอีตู่นะ หอมใช่แหละ ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่เกลือ ใครกินชูรสก็ใส่ชูรส ผงนัว หรือว่าผงปรุงรสอะไรแล้วแต่นะ ถ้าแกงสูตรเหนือเขาก็จะใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่ตะไคร้ ถ้าพี่ย่าแกงสูตรของพี่ย่านะคะ พี่ย่าแกงไม่เป็น สอบถามน้องชายคนเล็ก น้องชายคนเล็กเขาบอกว่าให้ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดด้วย มันก็จะได้หอม คือมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกเวลาทำกับข้าวอะ น้องชายคนเล็กเขาสอนพี่ย่ามาเนาะ เพราะพี่ย่าเป็นคนที่ไม่ทำกับข้าวค่ะ ไม่ชอบ เครียดมาก วิชาตอนไปเรียน Service Assistant ทุกคน คือทุกครั้งที่เวลาที่อาจารย์เขาให้ทำพวกขนมหรือเวลาเข้าครัว ถ้าวิชาโภชนาการที่ต้องใช้สมองอะ โอเคชอบอยู่ ในการคำนวณนะเนาะ ใช้แป้งเท่ากี่กรัม ใช้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะชอบ แต่ให้ทำอาหารเข้าครัวเครียดมาก คนมัน มีรอยตัดเห็ดอยู่แถวนี้แหละ รู้เลยว่าอันไหนฝรั่งตัด อันไหนคนไทยตัด เพราะวิธีการเก็บไม่เหมือนกัน สวยอยู่ค่ะ มันเหลืองนะคะ ตรงนี้เราก็ปาดออกได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่มันเหลืองตรงนี้ ป้าย่าจะขออนุญาตปาดออกเลยนะ มันไม่อร่อยค่ะ นี่ นี่ได้แล้ว อุปุ แข็ง โอ้โห โดนกิน นี่ค่ะ หลายๆ คนอาจจะมีข้อข้องใจว่า เอ๊ะ ป้าย่า เห็ดที่เขาเกิดใกล้ๆ เห็ดพิษเนี่ย มันสามารถเก็บได้ไหม อะไรยังไง สปอร์ของเขาจะหล่นมาใส่กันไหม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ที่ต่างประเทศน่ะนะคะ ของช่องของคุณลุกอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาเป็น professional ของเกี่ยวกับเห็ดเลยนะคะ เขาอธิบายไว้ว่ามันสามารถเก็บได้ เพราะว่าเห็ด เขาเรียกว่า เดี๋ยวอันนี้ นี่ โอ้โห ดอกนั้น ดอกไหนเหรอ แล้วมันสามารถทำให้ปวดท้องได้ แต่ไม่ตายนะ ถ้าไม่ได้กินเยอะอะไร ถ้าคนไม่ธาตุอ่อนก็คือไม่ตาย แต่ถ้าตายเดสมอเล่เท่งทึงนั่นคือดอกสีเขียวนะทุกคน สีเหลือง สีเขียว สีขาว เป็นเห็ด flugsvamp เหมือนกัน คุณเก็บได้ แต่คุณห้ามเอาเห็ดที่คุณเก็บไปเนี่ย ที่มันเกิดอยู่ใกล้ๆกับเห็ดพิษอะไป คุณต้องเอาไปต้มสุกก่อนอะคุณห้ามเอาไปกินแบบสลัดอะ เออ เขาแนะนำไว้แบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เลย ถ้ามือใหม่ ถ้ากลัวก็ไม่ต้องเก็บค่ะ ถ้าคุณไม่รู้วิธีทำก็ไม่ต้องเก็บ เห็ดฤดูเนี้ย เห็ดเกิดขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ทุกคน คนที่อยู่ยุโรป แถวยุโรปอะนะ แถวสแกนดิเนเวียนนะคะ ก็เลือกเก็บเอา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ต้องนึกถึงความเป็นป่า ความเป็นธรรมชาติด้วย แล้วดูตะกร้านี้ค่ะทุกคน ตะกร้านี้ก็ใหญ่เบิ้มเหมือนกันนะคะ